อยู่เนี่ยโป๊ะเลย นี่โอ้โห หืม โอ้โห อุ้ยกัดไม่โดนครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครับผม ยามเช้าครับ กับบรรยากาศ บริเวณ เขื่อนครับ บริเวณเขื่อนบริเวณเขา อากาศดีมากครับ ยามเช้า เอาวันนี้ผมมา วันนี้ลงเขื่อนนะครับ มาหาตกกระสูบสักหน่อย ก็ เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานนะครับ ว่าวันนี้ผมจะโดนกระสูบหรือเปล่า แต่ก็น่าจะโดนอยู่นะ เช้าเช้าอากาศดีด้วย ถึงไม่โดนก็เสพบรรยากาศครับวันนี้ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ว่าวันนี้จะโดนหรือเปล่า ไปครับ อุ้ยกัดไม่โดนครับ กระสูบใหญ่กระสูบใหญ่ กระสูบ ฝูงขึ้นเลาะเกาะแล้ว นี่ไงโดนครับ ออกมา ออกมา กระสูบแน่นอนตัวนี้ ใสสวยด้วย เต็มปากครับ นี่ ตัวแรก กัดไปสองสามตัว เพิ่งจะโดนครับ เอารีบเก็บแต้มกันครับ ได้ปลาลาบแล้ว นี่นะครับ แต้มแรกครับ ตอนเช้า กัดไปหลายตัวเพิ่งจะโดนครับนี่ ใสสวยครับได้ปลาลาบแล้วครับ อุ้ยโอ้โห นี่โดนอีกแล้วครับ อือหือ โอ้ย หนักมือ วันนี้ โดนไหนเข้าแล้วครับเนี่ย โอ้โหใสสวยตัวนี้ ไซโลครับตัวนี้ กดหนักมากครับตัวนี้ ตัวนี้สวยมาก อื้อหือเต็มปาก ใหญ่มากตัวนี้ เล่นให้หมด <laughs> ไซโลครับตัวนี้ ยอมเถอะ ไซโลตัวนี้โอ้โหกัดสนั่นเลยครับ นี่ครับเต็มปาก กัดสองทีครับตอนแรกไม่โดนพอ กัดทีแรกไม่โดนหยุดเหยื่อปุ๊บแล้วเคาะต่อครับ โดนเลยครับนี่เต็มปากเลยตัวนี้ไซโล สวยเลย แต้มที่สองครับต่อเนื่องต่อเนื่อง ย้อนแสงเลยครับ อืมอืมโดนครับ ปลาอะไรเอ่ย ชะโด อุ้ยไอช่อนใหญ่ครับ โอ้ย ช่อนใหญ่ครับ หมิ่นด้วย โอ้ย ช่อนเขื่อนแต้มแรกครับของปีนี้ครับ หืมใสสวย อุ้ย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  นี่ปลาช่อนเขื่อนครับโอ้ย ใสสวยเลย อุ้ย หลุดหลุดหลุด ปลาช่อนเขื่อนตัวแรกครับ ประเดิม ปีนี้ครับ ไซส์ประมาณ เจ็ดแปด ขีดเลยครับตัวนี้เกือบเกือบโลเหมือนกัน สุดยอดวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ โดนครับโดน อุ้ยกระสูบ โอ้โห สูบใหญ่ โอ้โห สูบใหญ่ คิดว่าชะโดครับ โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก สูบใหญ่ ออกมาออกมา ออกมา โอ้โห ใหญ่มากตัวนี้ คิดว่าชะโดครับ โอ้โห บักเอฟ มีสองโลครับตัวนี้ โอ้ มายังไงครับนี่ โอ้โห อื้อหือ นี่ครับ ใหญ่มากตัวนี้ กัด กบตีนเตะเฉยเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่าชะโด โทฟี่เลยครับตัวนี้ ใหญ่มาก มีสองครับตัวนี้ไม่ขาดแน่นอน ใหญ่ สุดๆตัวนี้ ได้โทฟี่จนได้ครับ อืม นี่ครับ ดูดแรงมาก ครับก็สำหรับวันนี้ ก็คงจะ ประมาณนี้ครับผม แบตกล้องใกล้จะหมดด้วย เดี๋ยวไปดูผลงานรวมตอนเอาปลาขึ้นแล้วกันครับผม แบตใกล้จะหมดแล้ว แดดร้อนแล้วด้วย ไปครับขึ้นเรือดีกว่า ครับก็เอาเรือขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานรวมกันวันนี้นะครับ นี่ครับ กระสูบ สามตัวครับ ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งปลาช่อนอยู่ในถังไม่ได้เอาขึ้นมาครับ กระสูบอันนี้ก็ไซส์นี้ประมาณโลนะครับตัวกลางนี่ นี่ก็ประมาณหกเจ็ดขีด แต่นี่ครับ trophy ครับ มีสองโลแน่นอนครับตัวนี้ ใหญ่มาก นี่ครับปลาช่อน นี่ นี่ครับ ช่อนตัวนี้ก็ไซส์เกือบเกือบโลเหมือนกันนะครับเนี่ย ใหญ่ครับ ก็วันนี้ผลงานรวมสี่ตัวนะครับ ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็กระสูบ สามตัว วันนี้กัดพลาดไปเยอะครับวันนี้อ่อนแต่ยังดีที่ว่าได้ปลาไซส์สวยๆครับ โอเคครับผมยังไงก็ เดี๋ยวติดตามชมกันครับว่าทริปหน้าผมจะไปตกปลาอะไรโอเคครับสวัสดีครับ